สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็พบกับ Teacher Lin นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ Teacher Lin ก็มี Brain Gym บริหารสมองมาฝากเด็กๆค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ มีคนบอกมาว่าพร้อมแล้วค่ะ ซึ่งกิจกรรม Brain Gym บริหารสมองนี้นะคะ ก็จะทำให้นะคะเด็กๆมีสมาธิกับสิ่งที่จดจ่อมากขึ้น ซึ่งกิจกรรม Brain Gym บริหารสมองนี้เราจะทำท่าประกอบเพลง 1 2 3 ซ้ายขวานั่นเองค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เด็กๆชูมือขึ้นมา เด็กๆชูมือขึ้นมากันหรือยังคะ ถ้าชูขึ้นมาแล้วนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ 1 2 3 ซ้าย 1 2 3 ขวา 1 2 3 หน้า 1 2 3 หลัง 1 2 3 บน 1 2 3 ล่าง 1 2 ซ้าย 1 2 ขวา 1 2 หน้า 1 2 หลัง 1 2 บน 1 2 ล่าง 1 ซ้าย 1 ขวา 1 หน้า 1 หลัง 1 บน 1 ล่าง ซ้าย ขวา หน้า หลัง บน ล่าง เดี๋ยวเรามาทำกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ซึ่งจะเป็นรอบที่2นั่นเอง ซึ่งรอบนี้นะคะ จะเร็วขึ้นกว่าเดิมค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ 1 2 3 ซ้าย 1 2 3 ขวา 1 2 3 หน้า 1 2 3 หลัง 1 2 3 บน 1 2 3 ล่าง 1 2 ซ้าย 1 2 ขวา 1 2 หน้า 1 2 หลัง 1 2 บน 1 2 ล่าง 1 ซ้าย 1 ขวา 1 หน้า 1 หลัง 1 บน 1 ล่าง ซ้าย ขวา หน้า หลัง บน ล่าง หลังจากที่เด็กๆทำกิจกรรมกันไปแล้ว เด็กๆรู้ไหมคะว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่เอ่ย มีใครตอบได้ไหมคะว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่คะ วันที่เท่าไหร่นะ วันนี้วันจันทร์หรือเปล่าคะ ไม่ใช่ วันพุธ ไม่ใช่ งั้นเหลือวันอะไรคะ อ๋อ ใช่แล้วค่ะ วันนี้นะคะ วันอังคารที่ 14 เดือนกันยายน พ.ศ. 2564 อีกรอบนะคะ วันอังคารที่ 14 เดือนกันยายน พ.ศ.
2564 ค่ะ เด็กๆก็รู้จักเกี่ยวกับวันที่กันไปแล้วนะคะ วันนี้นะคะ Teacher หลินนะคะ ก็มีกิจกรรมมาให้เด็กๆได้ทำกันค่ะ นั่นก็คือเกมตามหารูปร่างนั่นเองค่ะ โดยที่ Teacher หลินจะสาธิตให้ดูก่อนนะคะ โดยขั้นตอนแรกนะคะ Teacher หลินนะคะ ก็จะเอาบล็อกไม้รูปร่างต่างๆ มาวางลงบนกระดาษค่ะ หลังจากนั้น Teacher หลินนะคะ ก็จะใช้ดินสอวาดตามรูปร่างของสิ่งของที่ Teacher หลินนำมาค่ะ ส่วนขั้นตอนที่2นะคะ หลังจากที่ Teacher หลินวาดเสร็จไปแล้ว Teacher หลินจะให้ Teacher เพนนะคะ เป็นผู้เล่นให้กับ Teacher หลินนะคะ โดย Teacher เพนเนี่ยจะหาอุปกรณ์ ไม้บล็อกที่เป็นรูปร่างต่างๆ ที่ Teacher หลินนะคะวาดเสร็จแล้วนำมาวางลงในกรอบภาพที่ Teacher หลินวาดลงไปนั่นเองค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยนะคะ โดยอุปกรณ์มีดังนี้นะคะ 1 ก็คือบล็อกไม้ 2. ดินสอ 3. กระดาษค่ะ โดยกิจกรรมนี้นะคะจะมีผู้เล่นอยู่ 2 คนนะคะ โดยคนแรกนะคะจะเป็นคนวาดรูปร่างสิ่งของที่หามานะคะ ส่วนอีกคนจะนำสิ่งของที่คนแรกนะคะ วาดเสร็จแล้วเนี่ยนำมาวางไว้ในกรอบที่คนแรกวาดไปแล้วนะคะ งั้นเดี๋ยว Teacher หลินนะคะ จะมาสาธิตวิธีการเล่นเกมตัวนี้ให้เด็กๆดูก่อนนะคะ ผู้เล่นคนแรกนะคะจะนำบล็อกไม้มาวางลงบนกระดาษก่อนนะคะ แล้วก็ใช้ดินสอนะคะวาดตามรูปร่างรูปทรงของสิ่งของที่นำมาเลยนะคะ เด็กๆนะคะสามารถชวนผู้ปกครองเล่นอยู่ที่บ้านได้นะคะ ถ้าผู้ปกครองนะคะเป็นคนวาดไปแล้ว เด็กๆก็จะเป็นคนหาอุปกรณ์ที่ผู้ปกครองใช้นำมาวาดนั่นเองค่ะ แต่ถ้าเด็กๆเป็นคนวาดนะคะ ผู้ปกครองนะคะก็จะหาอุปกรณ์ที่เด็กๆนำมาวาดมาวางไว้ในกรอบนั่นเองค่ะ เมื่อเราวาดเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็จะนำ อุปกรณ์บล็อกไม้ต่างๆออกจากกระดานนั่นเองค่ะ เพื่อให้ผู้เล่นคนที่2นะคะนำบล็อกไม้ที่เรานำมาวาดเนี่ยมาวางไว้นั่งยังจุดที่เราวาดลงไปแล้วนะคะ อย่างเช่น ตัวนี้ แบบนี้ แบบนี้เป็นต้นนะคะ งั้นเดี๋ยวเราจะให้ Teacher Pen นะคะ มาร่วมเล่นเกมกับเรานะคะ เดี๋ยวเรามาดู Teacher Pen เล่นเกมนี้กันนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เริ่มเลยค่ะ เด็กๆคอยสังเกตดูนะคะว่า Teacher Pen นะคะ นำไม้บล็อกนะคะ รูปทรงต่างๆเนี่ยมาวางอยู่ในกรอบถูกต้องหรือเปล่านะคะ เด็กๆเงียบไว้ก่อนนะคะ ไว้เราจะเฉลย Teacher Pen ตอนหลังจบกิจกรรมไปแล้ว ข้อไหนนะ อันไหนนะ เด็กๆดูช่วย เด็กๆนะคะ ดูช่วย Teacher Pen หน่อยนะคะ ว่า Teacher Pen ทำถูกข้อไหนไปแล้วบ้าง เดี๋ยวเรามาเฉลยนะคะว่า Teacher Pen นะคะทำถูกไปแล้วกี่ข้อนะคะ โดยมาเริ่มที่บล็อกไม้รูปนี้ก่อนนะคะ เด็กๆคิดว่านะคะ Teacher Pen วางถูกต้องหรือเปล่าคะ ผิดนะคะ ข้อนี้ Teacher Pen วางผิดนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บบล็อกไม้ตรงนี้นะคะ มาวางไว้ข้างๆก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปกันเลยนะคะ อันนี้ถูกหรือเปล่าคะ อันนี้ถูกต้อง ตบมือ Teacher Pen ด้วยนะคะ อันนี้ล่ะคะ ถูกต้องหรือเปล่า ถูกต้องค่ะ อันนี้ล่ะคะ ถูกต้องหรือเปล่าเอ่ย ถูกต้องค่ะ อันนี้ล่ะคะ ถูกต้องค่ะ อันนี้ล่ะคะ บล็อกไม้อันนี้ล่ะคะ ถูกต้องหรือเปล่า Teacher Pen วางถูกหรือเปล่าคะเนี่ย ว้าว ถูกต้องค่ะ อันนี้ก็ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ อันไหนคะที่ผิด อันไหนคะที่สลับกัน สองสิ่งนี้ใช่ไหมคะ สองรูปทรงนี้ใช่ไหมคะที่ผิด
Hello, my name is Ravi.
งั้นเราจะเอาบล็อกไม้อันนี้ไปวางไว้ยังจุดไหนคะ
Living.
วางไว้ยังจุดนี้ใช่ไหมคะ ว้าว ถูกต้องค่ะ แล้วนี้ล่ะคะ จะวางไว้ที่ตรงไหนเอ่ย ตรงนี้ถูกต้องค่ะ หลังจากที่เด็กๆทำกิจกรรมกันไปแล้วนะคะ Teacher หลินนะคะก็จะให้เด็กๆนะคะ อัดคลิปวิดีโอของตัวเองนะคะ ในการทำกิจกรรมตัวนี้มานะคะ ถ้าผู้ปกครองเป็นคนวาดนะคะ เด็กๆก็จะเป็นผู้เล่นโดยการหาสิ่งของที่ผู้ปกครองนะคะนำมาวาดนำมาวางลงในกรอบที่พ่อคุณแม่วาดนั่นเองค่ะ แต่ถ้าเด็กๆเป็นคนวาด คุณแม่คุณพ่อนะคะ มาเป็นผู้เล่นโดยหาอุปกรณ์ที่เด็กๆนำมาวาดนั้น เอามาวางลงไว้ในกรอบที่เด็กๆวาดค่ะ ซึ่งอุปกรณ์นะคะเด็กๆสามารถหาได้ จากในบ้านของตัวเองเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของเล่นของใช้ที่มีขนาดไม่ใหญ่มากนะคะนำมาวาดเป็นรูปร่างในกระดาษนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะกิจกรรมของ Teacher หลินนะคะ ก็จบลงไปแล้ว ไว้พบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย